การเกษตรทฤษฎีใหม่ให้แนวคิดชุบชีวิตเกษตรกรไทยให้เข้มแข็ง ต้อนรับเข้าสู่รายการโลกเกษตรไทย
รายการโลกเกษตรไทยเนี่ย เป็นความปรารถนาดี จากพวกเราที่จัดรายการทุกคน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำการเกษตรแบบลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทำการเกษตรอย่างปลอดภัยทั้งทั้งพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้ ผู้บริโภคและก็ สิ่งแวดล้อมนำมาซึ่งรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ การช่วยเหลือเกษตรกรของของทางจังหวัดหรือทางราชการเนี่ยก็เน้นหนักเรื่องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ นะในการพึ่งตนเองได้นั้นเนี่ยอันดับแรกก็ต้อง ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกร อันที่สองคือสามารถให้ท่านพี่น้องเนี่ยสามารถที่จะนำไปปฏิบัติจริงได้ส่วนประการที่สามคือวิธีการเกษตรหรือ ตัวเลือกที่เราจะนำเสนอพี่น้องประชาชนนั้นต้องเป็นตัวเลือกที่ที่เหมาะสมกับภาวะการภาวะการตลาด แล้วส่วนที่สี่คือถ้าหากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นเองได้ทางราชการก็จะเริ่มต้นเช่นจะเริ่มต้นด้านปัจจัยการผลิตเริ่มต้นด้านแหล่งทุนให้ครับโดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอยากจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรในแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานไว้ ในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเมื่อ สักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ที่พี่น้องมีอยู่เนี่ยประการแรกคือเรื่องมีมีน้ำ มีน้ำของตนเองแล้วก็มีสามารถประกอบกิจการเกษตรได้หลายๆอย่างในพื้นที่ของพี่น้องด้วยตนเองได้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับโลกเกษตรไทยกับจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาไปดูแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งผู้ว่าศักดิ์สมบุญโตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ยึดหลักในการบริหารงานนะคะ ซึ่งสามารถให้พี่น้องเกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้ และมีรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ และตอนนี้ค่ะจะพาไปที่บ้านผู้ใหญ่พิเชษเจริญพรค่ะ ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ เก้า บ้านหนองสามพานตำบลวังด้งจังหวัดกาญจนบุรี เห็นบอกว่ามีทั้งการขุดสระ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงหมูหลุม รวมไปถึงการใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะคะ ไปพบกับคุณมนตรีแสนสุขกันเลยค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนโครงการทฤษฎีใหม่ของ จังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านหนองสำพาน ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลย คือท่านผู้ใหญ่พิเชษฐ์เจริญพรนั่งอยู่ข้างผมนี่ครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมนายพิเชษฐ์เจริญพรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าหนองสำพานนะครับ
ครับ ครับ
เจ้าของแปลงโครงการทฤษฎีใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับ นอกจากนี้นะครับยังได้รับเกียรติจากท่านเกษตรจังหวัดนะครับ ก็มาเยี่ยมแปลงกับเราด้วย แล้วก็ท่าน หัวหน้ากรมส่งเสริมและพัฒนาการผลิตนะครับ ท่านเกษตรอำเภอเมืองมากันพร้อมเลย มานั่งร่วมวงสนทนากันในเรื่องราวของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แปลงนี้แปลงที่ท่านผู้ว่านี่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็แนะนำเป็นพิเศษนะ <laughs> เอาละครับท่าน ผู้ใหญ่ครับ เริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มแรกเดิมทีก็คือแปลงนี้คือทำอ้อย เป็นหลักนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ ก็เป็นแปลงใหม่ซึ่งยังต้นไม้ลงใหม่ทั้งหมด ตามโครงการทฤษฎีใหม่ ซึ่งเราทำตามโครงการพระราชดำริที่เราได้ สืบค้นมาว่ามันได้ผลและได้ประสิทธิภาพสูงสุดกับเกษตรกรครับ
ครับ เริ่มจากก่อนที่จะมาก้าวเข้าสู่เนี่ยโครงการทฤษฎีใหม่ ผู้ใหญ่มี ความคิดหรือมีความต้องการหรืออยากจะเข้ามาสู่โครงการนี้บ้างครับในตอนนั้น
ก็โดยปกติหมู่บ้านหนองสำพานเราเนี่ยโดยการนำของผมเนี่ย ก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปีห้าห้าอยู่แล้ว เราก็อยากจะทำส่วนหนึ่งของหมู่เก้าหนองสำพานเนี่ยเป็นต้นแบบ
ครับ
อยากของทฤษฎีใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ครับ ก็เลยพอทางจังหวัดเริ่มโครงการทฤษฎีใหม่ก็เข้าไปร่วม
ก็เข้าร่วมโครงการด้วยครับ
ได้รับการพิจารณาเลย
ครับ
<laughs> ในพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ
ก็จะทำหลายๆอย่างหนึ่งมีทั้งพืชสวน แล้วก็ส่วนของปศุสัตว์ก็มีทั้งประมง
ครับ
มีทั้งปศุสัตว์คือเลี้ยงหมูหลุม ไก่ไข่
ครับ
แล้วก็ไก่ไทยพื้นเมืองครับ
ครับ ทีนี้พื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ทฤษฎีใหม่มันต้องมีบ่อน้ำ
ก็มีบ่อน้ำ
บ่อน้ำนี่เห็นตอนนี้น้ำเรียบร้อยแล้ว
ใส่น้ำเรียบร้อยยังขาดปลาที่จะมาปล่อยครับ
<laughs> คง
แต่ก็มีปลาเดิมอยู่ มีพอสมควร
คง คงไม่ช้าเดี๋ยวก็คงมานะครับ
คงไม่จ้า
กี่กี่ไร่ครับบ่อนี่
<laughs> บ่อประมาณห้าไร่ครับ
ห้าไร่นะครับ ห้าไร่ก็เลยยี่สิบไร่
ครับ
ยี่สิบไร่ในพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่นี่ก็จะมีหมู
มีทั้งหมูหลุมแล้วก็ส่วนของปศุสัตว์เนี่ยก็ประมาณสักห้าไร่
ครับ
แล้วก็ส่วนไม้ผลไม้พืชสวนเนี่ยก็ประมาณห้าไร่
ครับ
ในส่วนหนึ่งเราจะทำแปลงหญ้า แล้วก็ทำโครงการสาธิตระบบน้ำหยดอีกส่วนหนึ่ง แล้วแต่พืชที่เหมาะสมในพื้นที่ครับ
อืม แปลงหญ้านี่ก็เป็นหญ้าเนเปีย
ปากช่องหนึ่งครับ
ปากช่องหนึ่งที่
ที่ทางสหกรณ์โคนม ซึ่งผมเป็นประธานสหกรณ์อยู่ด้วย ก็เลยส่งเสริมจุดนี้ขึ้นไปด้วย
ครับแล้วจะเลี้ยงโคไหมครับในพื้นที่นี้
เลี้ยงด้วยครับ
เลี้ยงด้วย
ก็จะเป็นเลี้ยงในส่วนของโคสาวกับโคขุนครับ
ครับเพื่อสาธิตในการรีดนมหรือหรือหรือจะเป็นศูนย์เลยหรือเปล่า
ครับ ไม่ถึงการรีดนมครับเป็นโครงการซึ่งเราได้ดูแบบมาจากประเทศอินโดนีเซียคือในศูนย์เลี้ยงนมที่เราจะส่งเสริมให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด ลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรเนี่ย ส่วนหนึ่งเกษตรกรส่วนหนึ่งก็จะเลี้ยงโคสาวพร้อมงัวรีดเนี่ย
ครับ
แต่เราไปสร้างศูนย์รีดอีกต่างหาก อย่างที่เคย
ครับ
มาสัมภาษณ์เมื่อครั้งก่อนนะครับ
ครับศูนย์รีดก็คือที่ในส่วนของสหกรณ์
ของสหกรณ์คือผู้ช่วยบัณฑิตจองพุกเป็นผู้รับผิดชอบครับ
ครับผมทีนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมอยู่ในโครงการเลี้ยงวัวเนี่ยโคนมเนี่ยนะเยอะไหมครับ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบหก รายครับ
สามสิบหกราย
สามสิบหก รายสมาชิก ตอนนี้เราก็กำลังทำโครงการเพิ่มขึ้นคือหมู่เก้าหนองสะพานเราต้องการที่จะทำเป็นโครงการคลังอาหารสัตว์ด้วย
ครับ
เลยต้องส่งเสริมทำแปลงหญ้าปากช่องหนึ่งให้เป็นแบบอย่างของเกษตรกรทั่วไปครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้อีกจุดหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม
ครับ ใช่ครับ
และนอกเหนือ
โคนมด้วยโคนเนื้อด้วย
อ๋อครับ
ทั้งสองอย่าง ในส่วนที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยก็คือจะเป็นโรงทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
และ ครับ
เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่และส่วนหนึ่งก็จะทำโรงงานสัตว์ ที เอ็ม อาร์ ด้วย เพื่อจะให้ทั้งโคขุนและงัวนมด้วย
ครับ ครับผมโอ้โหนี่แทบถ้าเสร็จเรียบร้อยนี่แหมความฝันเป็นคงบังเกิด <laughs> ครับผม
<laughs> ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าความสุขของเกษตรกรก็คือมีความสุขอยู่กับพื้นที่
ครับ
ไม่ต้องละทิ้งไปหางานต่างถิ่น
พืช ครับ
ก็เป็นต้นแบบ ค่อนข้างของผู้ใหญ่เนี่ยจะทำแบบ ค่อนข้างจะมาตรฐานเลยเพื่อเป็นต้นแบบหลายๆที่เกษตรกรมาดูแล้วไม่จำเป็นว่าต้องเอาไปทำครบทุกทุกประเภท
ครับ
มาห้าอย่างอาจจะไปสักสามอย่างหรือสี่อย่างก็ก็ได้ผลนะครับครับในยี่สิบห้าไร่ก็คงจะต้องทำให้มีรายได้ทั้งรายวันรายเดือนรายปีให้ครบอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
นี่ก็คือเรื่องราวของทฤษฎีใหม่นะครับแปลงที่เรากำลังมาเยี่ยมเยียนกันอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นก่อนที่จะไป ดูหลายๆอย่างนะทั้งหมูทั้งไก่ซึ่งผู้ใหญ่ลงแล้วใช่ไหมตรงนี้
ครับผม
อ่าเดี๋ยวตอนนี้คุยกับท่านเกษตรจังหวัดก่อนนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่มาร่วมมาด้วย สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมวิจิตร กมลวลีเกษตรจังหวัดครับ
ครับผมท่านครับมาเยี่ยมชมโครงการนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
คือที่จริงแล้วโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยครับ เริ่มต้นมาจากท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าการจังหวัดมีนโยบายให้อย่างน้อยคนเมืองกาญเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับนะฮะ ประกอบกับเนี่ยเรามาเจอผู้ใหญ่คนนี้นะครับนะฮะ
ครับ
เดิมทีแรกเลยเราประกาศว่าเราต้องการจะทำอะไรนะแปลงเป็นตัวอย่าง ใช่ไหมมีผู้ใดสนใจบ้างก็ได้ของท่านผู้ใหญ่เนี่ยนะครับสนใจเป็นลำดับแรกๆเลย โครงการของเราที่มาลงให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็คืออะไรนะ ขุดบ่อสักห้าไร่นะครับแล้วก็พืชผักไร้ผลนะครับอย่างที่ที่กล่าวไปมีลำไย
เลี้ยงปลา
ลำไยแล้วก็อะไรนะฮะลำ ลำไยฝรั่งแล้วก็กล้วยมะม่วงอะไรต่างๆนี่นะฮะแล้วก็ประมงก็เอาอะไรนะเอาปลามาลงทางปศุสัตว์ก็เอาหมูเอาไก่มาลงก็ต้องการปรับปรุงตรงนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ให้ให้อย่างดีที่สุดแล้วได้มาตรฐานพอสรุปแล้วในในในทฤษฎีใหม่ของที่อยู่ตรงนี้นะครับ
มะม่วง ปลา
เราพูดได้เลยว่าที่เนี่ยมันจะพร้อมพร้อมหมดเลยนะครับเพราะตอนนี้ต้นไม้เริ่มลงหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ยนะครับนะฮะนี่ก็คือความเป็นมาจากนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านศักดิ์สมบุตโตที่จะทำให้เกษตรกรในทุกพื้นที่เนี่ยนะครับ ทำแปลงทฤษฎีใหม่เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าอยากจะทำไม้ผลเลือกพืชผักอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
ถ้าสนใจเนี่ยบอกกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอหรือแม่กลุ่มได้ในทุกเรื่องในสายเกษตรของเราเนี่ยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าท่านจะต้องมีน้ำเป็นหลัก แต่ถ้าท่านไม่มีน้ำเป็นหลักเนี่ยยังไงเราก็ไม่สามารถที่ให้ได้เพราะทุกคนก็รู้อยู่เมืองกาญเนี่ยมันร้อนใช่ไหมฮะมันร้อนและมันแรง
นะฮะ
ร้อนและแรงแต่บังเอิญถ้าสมมุติว่าอย่างที่นำไอ้เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเพราะอันแรกก็คือการอะไรนะการขุดบ่ออย่างน้อยมีน้ำสักอะไรนะสี่ห้าไร่เนี่ยมันสามารถใช้ในได้ในตลอดปีนะครับนี่คือหลักกว้างๆเลยซึ่งเป็นแนวของท่านผู้ว่าท่านเพราะท่านต้องการให้อะไรนะให้มันเป็นรูปธรรมและประสบความสำเร็จให้ให้ได้นะครับ
Audio Jungle.
แปลงเกษตรของผู้ใหญ่พิเชษฐ์ได้ดำเนินการตามหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ มีแนวทางสำคัญในการจัดสรรที่ดินการเกษตรและที่อยู่อาศัย โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วน ตามอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ คือพื้นที่ส่วนที่หนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุดสระเก็บกักน้ำ เพื่อใช้เก็บกักน้ำฝนในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์น้ำ และพืชน้ำต่างๆ พื้นที่ส่วนที่สองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันในครัวเรือน ให้เพียงพอตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่ายและสามารถพึ่งตนเองได้ พื้นที่ส่วนที่สามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือบริโภคก็นำไปจำหน่าย และพื้นที่ส่วนที่สี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และโรงเรือนอื่นๆ การจัดหาพลังงานทดแทน ทำให้ผู้ใหญ่พิเชษฐ์ได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ และยังเอื้อเฟื้อเกษตรกรเพื่อนบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย
ครับตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงจุดสำคัญของโครงการทฤษฎีใหม่แล้วนั่นก็คือ ปากบ่อเลยนะครับขอบขอบบ่อเป็นสระน้ำนะครับสระใหญ่ที่อย่างที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะห้าห้าไร่ครับครับเดี๋ยวไปดูนะครับห้าไร่น้ำ
แหล่งแหล่งน้ำ ห้าไร่ครับ
โอ้สมบูรณ์
น้ำเต็มเลย
ขันหน้าหน้าโดดลงมาเล่นเหลือเกินตอนนี้
ปัจจัยสำคัญของโครงการทฤษฎีใหม่คือจากการสั่งของผู้ว่าทางเกษตรจังหวัดก็ดี หลายๆส่วนคือเราจะ ศึกษาหาน้ำเป็นหลักก่อน นะครับ
ครับผมแต่นี่ก็ถือว่าเป็นนำร่อง
ครับนำร่องครับ
นำร่องนะครับให้อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยมาดูมาเห็นกับตาเลย
ครับ
นะมาสัมผัสของจริงๆเลยว่าบ่อเขาขุดลักษณะนี้แบบขุดอย่างไรนะทำแบบถูกลักษณะทำอย่างไรอะไรต่างๆแล้วเนี่ยบางทีบางท่านนะไม่เห็นหรอกคิดเอาเอง
อ่าจะขุดให้ลึกอย่างเดียว
ฮะคิดเอาเอง
บางครั้งไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ที่เราจะนำไปใช้เลย
ครับแล้วก็ไม่กล้าพอคิดเองแล้วก็ไม่กล้า
ครับก็คิดว่าต้นทุนสูง
นะฮะเกิดว่าโอ้ต้องสิใช่ใช่ใช่นี่เราถึงได้มาพามาที่ปากบ่อเห็นกันจริงๆนะอ่าครับนี่บ่อทฤษฎีใหม่นะของท่านผู้ใหญ่พิเชษเจริญพร
ครับ
เดี๋ยวไปดู สำคัญสำคัญคือหมูกับไก่
ครับผม
ตอนนี้ได้ผลผลิตแล้วนะ
ตอนนี้ให้ ครับ เดี๋ยว
ผู้ใหญ่บอก
วันนี้คงจะต้องมอบให้ท่านเกษตรจังหวัดไปลองดูว่าไข่สาวเป็นยังไง
อ่าจ้าจ้าจ้า ถูกถูกสเปค
<laughs>
ไปเชิญนะครับท่านไปพร้อมๆกับเรา
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
แต่ก่อนที่เราจะไปถึงโรงหมูกับโรงไก่เดินผ่านแปลงเนี่ย
แปลง
อันนี้เป็นแปลง
สวนไม้ผลครับซึ่ง ทางกลุ่มส่งเสริมได้เอาทั้งเกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดได้เอา ไม้ผลมาลงเช่นมะม่วงแล้วก็ลำไย
ครับ
ขนุน ตอนนี้ก็แซมไปด้วยมะละกอแขกดำนะครับเพื่อจะได้ผลผลิตอย่างเร็ววัน
ครับมะละกอนี่ก็ปีหนึ่งนะมะม่วงก็
ไม่ถึงนะครับน่าจะอยู่ประมาณสักหกเดือนก็จะเห็นผลผลิตนะครับ
ไม่ถึงแปดเดือน หกเดือนนะครับมะม่วงก็สองปีสามปีได้ผลผลิตลำไยก็สามปี
ครับ ครับ
นะครับทั้งหมดนี้เป็นแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ
แปลงไม้ผลทั้งหมดเลย
วางระบบน้ำอย่างดีเลย
ครับ
นะเป็น
ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งตอนนี้เราทำไมต้องต้องใช้สปริงเกอร์
ครับ
เพื่อที่จะเลี้ยงไม้เล็กๆให้มันฟื้นเรียบร้อยขอระบบหอถังแผงโซลาร์เซลล์เรามาเราจะใช้ระบบน้ำหยดครับเพื่อประหยัดน้ำ
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์อย่างที่ได้คุยกันบอกว่าจะมี
ครับ ครับประหยัดกระแสไฟฟ้าด้วยประหยัดน้ำด้วยครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาในโรงไก่แล้วโรงไก่เป็นไก่ไข่
โรงไก่ เป็นไก่ไข่ของ ซี พี ครับ
ครับผม
ซึ่งผู้ใหญ่ได้ซื้อมาและส่วนหนึ่งรับจากโครงการเพื่อจะเสริมเต็มของโครงการนี้จริงๆโครงการแล้ว เราจะเลี้ยงแบบปล่อย
ครับ
นะครับแต่นี้เราทำเพื่อ ให้รู้เกษตรกรเนี่ยรู้จักการประยุกต์เพื่อจะใช้พื้นที่น้อยแล้วเลี้ยงไก่ได้จำนวนมากๆเราเลยจับใส่กรง
เป็นไก่ยืนโรงก็เรียกไก่ยืนโรงนะ
ไก่ยืนลงไก่ยืนลงเพื่อ ที่จะทำเชิงธุรกิจ
อ๋อครับ
เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยรู้จักการคิดทางด้านเชิงการตลาด ด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงปล่อยสามสิบตัวก็ไข่อยู่วันละยี่สิบแปด สิบเก้าฟองหรือยี่สิบกว่าฟอง
ครับ
อันนี้เรา
เลี้ยง
สามารถที่จะเลี้ยงในโรงนี้เราจะใส่ได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหก ตัว บริโภคต่อวันเนี่ย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ดีทั้งครัวเรือนก็ดีจะใช้ประมาณห้าร้อยฟอง
ครับอาหารค่าอาหารของไก่อย่างเดียว
อาหารนี่ไก่ไก่จะกินบริโภคทานวันละหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อตัวเอง นิดเดียว
เกษตรกรเลี้ยงต้องมีต้นทุนค่าอาหารจะ
ก็ต้นทุนค่าอาหารหรือจะเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ได้แต่ว่าอาหารสำเร็จซึ่งเป็นอาหารไก่ไข่โดยตรงเนี่ย ไก่ตวงจะกินแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อวัน เราสามารถ กำหนด การกินได้อย่างถูกต้องสมมติเราเลี้ยงปล่อยเนี่ยบางครั้ง คนเลี้ยงไม่ทราบเนี่ยเราก็จะใส่อย่างเดียว
อืม
ต้นทุนอาหารเราไม่รู้อย่างนี้เรารู้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อตัวเราจะกำหนดได้เลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าแนะนำให้ทุกคนเลี้ยงแบบกรงทั้งหมดเลี้ยงปล่อยก็อิสระดีไก่ก็เป็นเสรีภาพ สมมติว่าเรามีโรงเรือนเล็กๆเนี่ย ถ้าเลี้ยงแบบปล่อยก็ประมาณ แปดถึงเก้า ตัว ไก่ไข่นี่ต้องจำไว้ว่าถ้าเลี้ยงอ้วนจนเกินไปมันจะไม่มีไข่นะครับมีคนไลน์ถาม
เออ เออ เราก็เข้าใจกันอย่างนั้น
ต้องเลี้ยงให้มันพอดีเพราะในอาหารสูตรอาหารไก่ไข่เนี่ยเขาคำนวณมาแล้ว
เออ ครับ
ที่ให้ ให้พอดีกับร่างกาย
ทีนี้ไก่ที่จะเอาเข้ามาไข่เนี่ยควรจะเอาไก่สาวมาเลยใช่ไหมครับ
ถ้าจะให้ตัดภาระในด้านการเลี้ยงดูเราก็เอาไก่สาวสิบแปดอาทิตย์
สิบแปดอาทิตย์
ครับมาอยู่กับเราอีกปรับตัวอีกสองอาทิตย์ก็จะเริ่มไข่
สิบแปดอาทิตย์นี่ราคาตัวละเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
ร้อยห้าสิบห้าบาท
ครับ
นะก็นั้นเกษตรกรที่จะเลี้ยง ก็ต้องมีทุนพอสมควร
ก็มีทุนพอสมควร
แต่ถ้าที่จะเลี้ยงมาดูแล้วเกิดอยากจะเลี้ยงเนี่ยนะเห็นภาพตรงนี้แล้วอยากจะเลี้ยงอยากจะอะไรนี่แหมต้องมีต้นทุนนิดหน่อย
ก็ ก็ลงทุนเองนิดหน่อยครับ
นะนิดหน่อย
ครับ
แต่เราก็จะได้ไข่เป็นรายวันเลย
ได้ทุกวันครับ
นะได้ทุกวัน
ตอนนี้เราเฉลี่ยแล้วเราได้วันละหกร้อยบาทต่อวันคิดเป็นเดือนเท่าไหร่
ครับเดือนหนึ่ง หมื่นแปด
อ่าหมื่นแปดแล้วครับเพื่อจะเลี้ยงเจือจูในโครงการเรา
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูหมูหลุมนะครับจุดสำคัญที่เราจะนำเสนอนะ
หมูหลุมต่อครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
มาถึงหมูหลุมแล้วนะ
ครับหมูหลุม
ไฮไลท์สำคัญไฮไลท์สำคัญ
ไฮไลท์ของโครงการทฤษฎีใหม่เลยคือหมูหลุม
ครับผม
หมูหลุมนี่เป็น เขาเรียกว่าเลี้ยงหมูห้าตัวได้ปุ๋ยหกตัน นะครับในการลดต้นทุนเพื่อที่เราจะเอาปุ๋ย อินทรีย์พวกนี้เพิ่งไปลงแปลงไม้ผลซึ่งเราได้ลงไว้แล้ว
ครับ
นะครับ มันจะย่อยพอดีเพื่อจะให้คุณค่าพอดีเพราะว่าหมูใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันในการเลี้ยงแต่ละรุ่น
ครับ ทีนี้ผมมาดูคอกหมูที่นี่นะ ดูเหมือนจะ เริ่มจะพัฒนา จากรูปแบบเก่าๆมาสู่รูปแบบใหม่นะท่านผู้ฟังที่เคยดูหมูหลุมหลายๆพื้นที่นะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังว่ารูปแบบใหม่ของการการพัฒนาหมูหลุมเนี่ยคืออะไรเดิมทีหมูหลุมขุดหลุมลงไป
ประมาณห้าถึงหก
นะ
เจ็ดสิบเซนครับ
ใช่ครับขุดหลุมลึกลงไปแต่พัฒนารูปแบบใหม่ตอนนี้เริ่มที่จะไม่ขุดเลยกันแล้ว
ครับ ไม่ขุดให้หมูขุดเองครับ
<laughs> ทำข้อขึ้นมาแล้ว
แต่แต่ทางนี้ทางนั้นเมื่อให้หมูขุดเองเราต้องใส่วัสดุรองพื้นให้ครบ
ครับ
เพื่อจะให้เป็นปุ๋ยในไม้ผลของที่เราลงไป
ครับชั้นแรกผู้ใหญ่รองอะไรก่อนครับ
ชั้นแรกเราจะลงถ่าน
ถ่านก่อนเลยนะ
ครับถ่านแล้วก็เกลือแล้วก็แกบ
เกลือ โรยให้ทั่ว
โรยให้ทั่ว
ถ่านโรยให้ทั่วเกลือ
แล้วก็อี เอ็ม แล้วก็
ถ่านก่อนนะก่อนถ่าน
ถ่านกากถ่านเขาเรียกกากถ่านไอ้ถ่านเกล็ดๆเล็กๆนะครับ
เกลือ อ่า แล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือเกลือแกงเราโรยไป
แล้วก็
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ลงแกบ
แกลบ แล้วก็
แล้วก็น้ำ อี เอ็ม แล้วก็ราดด้วยน้ำพอดอเพื่อจะให้ย่อยเป็นปุ๋ย
อ่า รดด้วยน้ำเอ็มก่อนราดเลยแล้วก็พอดอตามเป็นพอดอ
ครับ ครับ พอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสามก็ได้ครับ
พอ พอดอหนึ่ง
ของพัฒนาที่ดินนะครับ
ของพัฒนาที่ดินนะครับ
ครับ
ชั้นหนึ่งแล้ว
ครับ
ผมไม่อยากทำกี่ชั้น
สามชั้นครับ
สามชั้น รดด้วยพอดอเสร็จแล้วก็ลงถ่านต่อ
ลงถ่าน
ลงเกลือ
ลงเกลือลงแกบ
ลงแกลบ
แกบนี่เราสามารถจะเติมได้ เรื่อยๆนะครับถ้ามันแฉะจนเกินไปแล้วป้องกันกันแมลง
ครับ ทำอย่างนี้ทั้งสามชั้นชั้นสุดท้ายเป็น
ครับ เป็นแกลบครับ
แกลบนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งชุดของหมูหลุม
ครับ
นะหมูหลุม
เราก็จะได้ปุ๋ยพิเศษซึ่งเราไม่ต้อง ทำขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์
ครับเดี๋ยวนี้ปุ๋ยมูลหมูนี่มีมูลค่านะ
ครับ
นะทางมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน
ตกถุงถุงละถุงละสามสิบบาทถ้าเป็นขี้หมูแห้งที่ฟาร์ม
ครับผม
ตอนนี้ของเราก็ ชุดหนึ่งเราก็จะได้ประมาณหกตัน
หกตัน
ครับหก
กี่เดือนเก็บนะครับ
ร้อยยี่สิบวันครับ
ร้อยยี่สิบวันเก็บได้ได้หกตัน
ครับ ครับ
นะครับทีนี้
เราก็เอาไปลงแปลง
พอ พอทำแล้วแล้วก็ก่อกำแพงนี่ควรจะก่อกำแพงสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
กำแพงนี้เราก็ก่อประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับแล้วก็สูงขึ้นมาเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก็เก้าสิบเซนกันหมูกระโดด
ครับ
บางที่อาจจะหมูมีหมูเปลียวอาจจะโดดได้
อ๋อ
นะครับแต่ว่า ก็ไม่ถึงก็จำเป็นมากจะต้องสูงนะครับ การที่จะเราจะลงทุนบางที่เราจะเห็นว่าใช้ไม้ละแนงตีก็ได้
ครับ
หมูก็อยู่ได้แต่ว่ามันจะได้แค่ชุดเดียว ขอครั้งต่อไปเราก็ต้องซ่อมแซม เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะประยุกต์ใช้ใช้อิฐบล็อกเราแล้วก็เสริมด้วยข้างบนนิดหน่อย แล้วก็ทำร่มอาจจะเป็นไม่หลังกระเบื้องก็ได้อาจจะเป็นหลังคาแฝกหลังคาจากได้
ของผู้ใหญ่นี่ทำแบบมาตรฐานเลยนะ
ก็ทำค่อนข้างจะ ส่วนหนึ่งเรามีฟาร์มหมูอยู่แล้วเราก็เก็บของเก่ามาทำให้มันค่อนข้างจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
อยู่ได้นาน ครับ แล้วหมูนี่ที่มาปล่อยนี่ใช้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเป็นลูกหมูที่ปล่อยให้ได้ โตเร็วตาม ตามมาตรฐานนะครับเราก็ใช้หมูฟาร์มนะครับของผมก็ลูกหมูสามสายนะครับ
สามสายก็
ครับอาจจะมีลาดไว้และเลด
รัดไว้
ควายด้วยดูล็อกครับ
ดูหลอกอ๋อเข้า
จะมีจุดดำจุดแดงนั่นก็คือ
ดูหลอก
ตามด้วยดูล็อกครับ
ครับผมอันนี้โตเร็วใช่ไหมครับ
โตเร็วครับ
เป็นหมูเนื้อ
หมูเนื้อโดยตรงนะครับ
เลี้ยงสามสายนี่กี่เดือนนะ
ก็ร้อยยี่สิบวันครับ
ร้อยยี่สิบวันที่บอกว่าได้ได้มูลหมูเนี่ยนะ
ได้หนึ่งกิโล ได้ร้อยกิโล
ที่บอกว่าได้มูลหมูเนี่ยนะคือจับ
ครับ
หมูขายก็
จะไปก็เคลียร์
เคลียร์เลย
ลงชุดใหม่ก็ทำเหมือนเดิมที่เราเริ่ม
ได้หกตัน ได้หกตัน
ครับ
อืมเข้าท่าเลยทีเดียวเชียวและอาหารอาหารนะพี่
อาหารนี้ส่วนหนึ่งเราก็อาจสามารถที่จะประยุกต์ใช้อาหารทั่วๆไปก็ได้แต่การ เอฟ ซี อาร์ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แต่นี่เราใช้อาหารหมูฟาร์มมา
โอ้อัตราการแลกเนื้อก็จะสูงขึ้น
เลี้ยง ครับตามหมูฟาร์มเลยครับเวลาขาย ซากอาจจะสวยกว่าหมูฟาร์มก็ได้เพราะเขาอยู่แบบธรรมชาติเขาสามารถพลิก ปุ๋ยเราธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นเพราะหมูฟาร์มมันอยู่บนปูนอยู่ตลอดเวลาต้องอาบน้ำต้องอะไรอีนี่ไม่มีการอาบน้ำ ถึงจะมีหอบบ้างเขาก็คุยเขี่ยปุ๋ยธรรมชาติพลิกพลิกปุ๋ยให้เรา
ในฐานะที่เลี้ยงหมูจนเชี่ยวชาญจนเก่งเนี่ยนะ เป็นฟาร์มใหญ่ขนาดใหญ่เรียกว่าในเขตอำเภอเมืองว่าได้ไหม
ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าก็ยังไม่ถึงก็ใหญ่มากก็พอสมควรนะครับ
ว่าไม่ได้ พอสมควรนะครับ
ที่ตามอัตภาพที่เราเลี้ยงได้นะครับ
อยากจะทราบความ แตกต่าง ระหว่างหมูหลุม กับหมูฟาร์มที่ผู้ใหญ่เลี้ยง
หมูฟาร์มหมูฟาร์มส่วนหนึ่งจะเน้นทางด้านการจัดการแต่ที่เราเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยเราเพื่อลดต้นทุนทางด้านปุ๋ย เราเพื่อที่จะจุนเจือกับโครงการอื่นๆซึ่งไม้ผลเนี่ย เราต้องซื้อปุ๋ยอินทรีย์อย่างที่เราเห็นเนี่ยลูกเก้าร้อยกว่าบาท หรือพันกว่าบาทแต่อย่างนี้เราได้ปุ๋ยจากที่เราเลี้ยงเราลงทุนแค่ ได้รับการสนับสนุนมาห้าตัว เราก็ได้ปุ๋ยอีกต้องเกือบหกตันโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลย เราก็ประหยัดค่าค่าปุ๋ยที่จะไปลงในไม้ผลเรา
ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามความก้าวหน้านะผ้ใหญ่นะ
ก็ยัง ไปูเรื่อยๆครับ
หมูขนาดนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูโตกว่านี้ใกล้จับขายจะมาดู
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ว่าเป็นยังไงนะทั้งไก่ทั้งเป็ดอะไรต่างๆในนี้ความเจริญความก้าวหน้ามันก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับครับผม
ครับ ครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
นี่เป็นเพียงหนึ่งแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริที่มีถึง ยี่สิบห้า แปลงนำร่องทั่วทั้งจังหวัด และจะมีโครงการขยายเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อให้เกษตรกรใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทำการเกษตรอย่างมีความรู้ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ครอบครัวมีความสุข เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ส่งเสริมให้ประเทศชาติอยู่อย่างยั่งยืน กลับมาพบกับโลกเกษตรได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.